นี่เรามาออกกำลังกายกันนะคะ เป็นการออกกำลังกายสำหรับคนท้องนะคะ ก็การออกกำลังกายนะ เราจะไม่ทำในที่อากาศร้อนจัดนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเป็นไข้ไม่สบายอะไรนี้เราก็ไม่ออกกำลังกายนะ แล้วก็ในเน็ตในอะไรต่างๆ มีการออกกำลังกายเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเกิดเราไปดูแล้วเราอยากทำตามก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ทำตามเท่าที่เราทำได้ หมายความว่าออกกำลังกายตามสภาพนะคะทำเท่าที่เราทำได้นะคะท่าไหนเราทำไม่ไหวท่าไหนเราทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเราไม่ทำในท่านอนหงายนานเกิน5นาทีนะ มันแน่นมันอึดอัดเดี๋ยวเป็นลมหน้ามืดขึ้นมายุ่งเลยนะคะ การออกกำลังกายที่พี่จะสอนต่อไปนี้นะ ก็ใช้จากของกรมอนามัยต่างๆ หรือว่าท่าต่างๆ ที่พี่ดูที่พี่ศึกษาอะไรต่างๆเนาะเอามารวบรวมนะคะ แล้วก็มันประยุกต์เป็นท่าขึ้นมาที่เราจะสอนกันนะคะอ่ะเริ่มเลยนะ ท่าที่1นะคะ ยืนกลางขาออกห่างพอสมควรนะคะ ท่าที่1ยืนกลางขาออกห่างพอสมควรนะคะ ท่าที่2ค่ะ มือมาอย่างนี้เลยค่ะนะคะเริ่มนะ เอาฝ่ามือนะคะ แตะตรงขมับด้านข้างกดลงไปค่ะ นับ1ถึง10นะคะ แล้วเราปล่อยเลือดจะไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีนะทำพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างค่ะ อีกข้างอีกข้าง
แขนทำไมได้เลยเจ็บ
ฮะ
แขนเจ็บหมดเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3แล้วเนาะทีนี้เอามือไว้ข้างหลังนะคะ ตรงท้ายทอยนะคะ เกร็งคอต้านไว้หน่อยนะ ดึงมาทางข้างหน้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จำได้ไหมคะ มันจะ4 4หมดแหละนะ1 2 3แล้วก็4เนาะต่อไปค่ะมือแตะ มือแตะบ่านะคะ อีกมือข้างกำหลวมๆหน่อยแตะข้อศอกนะคะ ดันข้อศอกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ดึงเข้ามา พอดึงเข้ามาปุ๊บมืออยู่อย่างนี้มายืดอย่างนี้เนาะเงยหน้านิดนึงนะคะเอาละค่ะ ดันมือมาอย่างนี้เนาะแล้วก็เกร็งไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวอีกข้างอีกข้าง เดี๋ยวเราจะอุ้มลูกนะ ลูก3 กิโลเราต้องเตรียมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนเราไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มาทำงี้ ซ่าๆที่มือไหม เป็นเนาะ โอเคนะคะ มาข้างหน้าสองข้างแล้วต่อไปนะคะ ไปข้างหลังค่ะ ชูมือขึ้นมา เอามาข้างหลังนี้นะคะ อีกข้างหนึ่ง จับแขนไว้ค่ะ ยืดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ชูขึ้นค่ะ อีกข้างค่ะ อีกข้าง เอามือลงมาก่อนนะ ทำทีละข้างช้าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ชูขึ้นค่ะ เอามือลง ซ่าที่แขนไหมนะ จำได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ จำได้เนาะ ค่ะ ต่อมานะคะ มือยืดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ค่ะ เกร็งข้อมือไว้นะคะ อันนี้กดมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อย่างนี้เดี๋ยวหายนะคะ